อ่าครับพ่อในการเลี้ยงงัวเฮานี่มีรายได้แบบใดครับมีรายได้ดีบ่
กะดีอยู่ครับแต่กี้แต่ก่อนก็เลี้ยงเป็นงัวธรรมดาเนาะครับงัวธรรมดามันก็
ครับ
ตกปีหนึ่งก็ แปดเก้าหมื่นอยู่ครับรายได้
โอ้ บ่แม่นธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าขาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมงัว อ่าคอกเลือดร้อยเพิ่นนะครับคือคอกบ่ใหญ่ปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นก็มีการพัฒนาสิมาเฮ็ดเลือดร้อยนะครับเพื่อต่อยอดเรื่องอ่าราคาขายนะครับเรื่องรายได้นะครับเดี๋ยวเพิ่นมีแนวคิดแนวคิดจังไดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาสิไปชมคลิปแล้วก็ไปเว้านำเพิ่นนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ผมนายสมานล่าอำครับ
ครับ อ่าพิกัดตอนนี้อยู่บ้านไหนเนาะครับเนี่ย
พิกัดบ้านหนองหินครับตำบลโนนกลางอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับอ่าพ่อนี่เลี้ยงงัวมาโดนหรือยัง
แต่เลี้ยงมาก็โดนเติบแล้วครับแต่พ่อแต่แม่ผมครับเคยเลี้ยงมาครับพ่อแม่พาเลี้ยงครับ
อืม ครับอ่าเลี้ยงแต่ก่อนนี่เพิ่นเลี้ยงแบบใดนอ
แต่ก่อนเป็นเป็นพันธุ์ในพื้นบ้านธรรมดาเฮาครับแต่ก่อน
ครับ
ครับ
เป็นงัวไทยพื้นบ้านเฮานี่เนาะ
ครับแม่นครับไทยพื้นบ้านเฮาไทย
ครับบัดนี้วิวิธีเลี้ยงเลี้ยงจังไดสมัยก่อน
สมัยก่อนก็ปล่อยน้ำทงน้ำหน้าครับสมัยก่อน
อืม ปล่อยไปทั่วทิพย์ทั่วแดนจังซี่บ่ครับ
ครับปลูกไว้อะครับปล่อยออกไปหน้าน่ะค่อยปลูกค่อยอันนั้นนะครับหาน้ำมาให้มันกิน
อ๋อ ไป อ๋อไปเคียนออกมาบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
ไปเคียนให้กินน้ำกินในครับยามมื้อแลงก็เอาเข้าคอก
ครับ ครับ
ครับบัดซุมื้อนี้เลี้ยงจังไดเนาะพ่อ
คู่มือนี่เลี้ยง แบบปลูกหญ้าครับคู่มือนี่หาหญ้าให้มันกินปลูกหญ้าแล้วฝังคอกน้ำพร้อมอยู่ครับที่พอดีก็เอาออกไปปลูกแน่ครับให้มัน
อ๋อ
ไอ้ถือแสงแดดแน่นะครับ
อืมระบบเลี้ยงก็เป็นสมัยใหม่ขึ้น
ครับผม
ครับเพราะว่าพื้นที่ซุมื้อนี้ก็
สมัยใหม่
อ่าเหลือน้อยกว่าเก่าเนาะ
แม่นครับพื้นที่มันหน่อยครับก็ต้องย่อลงมาครับ
ย่อย่อวิธีเลี้ยงลงมานะครับโดยการปลูกหญ้านะครับแล้วก็เลี้ยงงัวซุมื้อนี่เป็นงัวแบบใดนอ
ครับผม ครับครับผม อ๋อเลี้ยงอยู่คู่มือเนี่ยมันสิเป็นเลือดร้อยอะครับ
อ๋อมีเลือดร้อยพร้อม
ครับผม
โอ้แม่นจังไดจังไดตัดสินใจมาเลี้ยงเลือดร้อยนี่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นของลูกชายครับลูกชายเพิ่น แนะนำมาให้เลี้ยงนะครับเพิ่นเอาเขามาให้เลี้ยงนำนะครับ
อื ม ครับความแนะนำเพิ่นว่าจังไดหนอเลี้ยงแล้วมันดีจังได
เพิ่นว่ามันมันคุ้มครับเพิ่นว่าบ่เสียเวลาเพิ่นว่านะครับเลือดร้อย
อ๋อเลือดร้อยบ่เสียเวลานะครับ
ครับผม
อ่าจากเฮาเลี้ยงงัวงัวไทยหรืองัวไทยบราหมันนี่
ครับ
ออกลูกมาปีหนึงอาจจะได้ สามสี่หมื่นจังซี่บ่ครับแต่เลือดร้อยนี่เป็นจังไดหนอ
แม่นครับ โอ้มันก็ได้หลายแล้วครับเป็นเป็นแสนพุ่นล่ะครับคันตกลูกมากก็เป็นเรื่องเลยล่ะครับคันตกลูกมาก
หลักแสน อ๋อ อ๋อตกลูกมากก็เป็นเรื่องนะครับเป็น
ครับผม
เป็นแสนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่านะครับเอาเราวิธีการเลี้ยงเลือดร้อยนี่มันต่างกันบ่กับเลี้ยงงัวพื้นบ้านเฮา
บ่ครับบ่แตกต่างเลยครับมันก็ แบบเลี้ยงแบบงัวพื้นบ้านเฮานี่แหละครับ
อืมเลี้ยงแบบ
ก็ธรรมดาแหละครับก็มีหัวอาหารแหน่นิดหน่อยแล้วก็เอาหญ้าให้กินธรรมดานี่แหละครับกินเฟื่องกินหยังบ้านเฮานี่แหละครับ
ครับอ่ายามมื้อเช้านี่เฮาเฮาให้หยังแหน่ยามมื้อเช้า
อ๋อยามมื้อเช้านี่ ก็ ให้หญ้าครับยามมื้อเช้าให้หญ้าให้หญ้าสดแล้วก็ให้เฟื่องกินแหน่
อืม
พอตกตอนแรกมาปุ๊บก็ให้หัวอาหารนะครับ
อืม
ให้หัวอาหารแล้วก็ให้หญ้าเพิ่มอีก
ครับ
ครับ
ก็ก็เป็นว่าอันอาจจะมีอาหารเสริมเป็นหัวอาหารนิดหน่อย
ครับ ครับผม
นะครับอาหารหลักก็ยังเป็นหญ้าสดอยู่
แม่นครับอาหาร
นะครับใส่นอพ่อตัวใดนอเลือดเลือดร้อยนอ
อ๋อเลือดร้อยนี่ครับสามตัวนี่ครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เป็นเลือดร้อยนะครับ
เป็นงัวเลือดร้อยเพิ่นนะครับเพิ่นกำลังเอาเข้ามานะครับ
ครับผม ครับ
เป็นงัวเลือดร้อยก็คิดว่าสิพัฒนาสายพันธุ์เนาะ
แม่นครับ
เปลี่ยนจากงัวพื้นบ้านนะครับมาเป็นงัวเลือดร้อย
จากพื้นบ้าน ครับผม
ร้อยนะครับเพื่อสิอ่าขายเรามีราคากว่าเก่านะครับพ่อเพิ่นว่านะครับก็เดิน
ครับ แม่นครับ
ได้การแนะนำจากลูกชายเพิ่นนะครับ
ครับ
นี่คือตัวแม่บ่พ่อ
ครับตัวเมียเบิดเลยครับสามตัว
ตัวเมียนะครับสามตัวอายุประมาณเท่าไหร่นอ
ประมาณปีนิดๆครับ
ปีนิดๆนะครับ
ครับผม
อืม นี่นะครับเป็นงัวเลือดร้อยเพิ่น
อันการเลี้ยงงัวนี่ขาดอีกอย่างหนึ่งบ่ได้ก็คือวัคซีนนะครับ
ครับ
ก็มันต้องได้ฉีดนะครับฉีดพวกขาพยาธิในวัคซีนนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็มีไอ้ พวกสัตวบาลเพิ่นก็มานะครับมา มาฉีดให้มาดูแลให้นะครับ
มาดูแลเนาะ มาดูแลเรื่องหยังแน่ครับสัตวบาลเพิ่นมาดูแลให้เนี่ย
ก็เป็นเรื่องวัคซีนกัน โรคเท้าเปื่อยอะนะครับ
อ๋อปากเท้าเปื่อยครับ
ครับผมเท้าเปื่อยแล้วก็วัคซีนกันเฮาอยากกันเนี่ยเฮาก็ขาพยาธินำเพิ่นก็ฉีดให้อะครับ
อ๋อขาพยาธิบำรุงน้ำแน่
ครับผม
นะครับเอามานี่เลือดร้อยนี่เป็นจังไดก็เลี้ยงง่ายบ่เว้า เพราะว่าเนื้อหนังคือสิมาดีกว่ารู้สึกว่าแตกต่างจากกับงัวบ้านเฮานี่เนาะ
เลือดร้อยมันก็เลี้ยงง่ายอยู่ครับแต่ รูปร่างมันดีอะนะครับ
อืม
เนื้อหนังมันก็ หนานะครับมันมันดูดีไปเบิดอะนะครับเลือดร้อย
อ๋ออ๋อเลือดร้อยรู้สึกว่าเนื้อเนื้อหนังมันหนาเนาะ
ครับหนังหนาดูดีเบิ่ง
หนังหนาดูดีต้นโตก็คือจังเป็นหน้าหนาเป็น เป็นดีๆจังซี่เนาะ
ครับผม
มันก็ต่างกันอยู่ได้เนาะกับงัว
ครับครับ
กับงัวเลือดผสม
ครับ ครับงูเลือดผสมมันกับบ่ นี่แหละครับตัวนี้เลือดผสมมันกับบ่อนี่ปานใดนะครับ
อืม อืมนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลือดผสมเพิ่น
นี่ครับตัวนี้เลือดผสมครับ
นี่นะครับ
มาเทียบเทียบใส่กันครับเลือดร้อยมันก็ต่างกันนะครับ
อ๋อแมนแมนแมนครับนะครับเรียกคาน
ต่างกันหลายอยู่ครับ
ต่างกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คืออ่าเลือดร้อยกับเลือดผสมนี่คือคือโครงสร้างนะครับที่เด่นชัดก็คือแตกต่างกันนะครับ มองนี้นะครับเอามานี่โรงเรือนแบบนี้พ่อเฮ็ดเบิดจักบาทเนาะ
อ๋อโรงเรือนนี่หมดสี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
ครับ
นะครับสี่หมื่นแค่นั้นเอง
สี่หมื่นแล้วก็ สิเทพื้นพร้อมครับข้างล่างข้างล่างสิมีพื้นปูน
อ๋อ
แล้วฟังทั้งนั้นครับมันสิเป็นพื้นธรรมดาครับพื้นดินธรรมดาแต่ตัวนี้มันจะเป็นพื้นปูน
อ๋อพื้นปืนปูน
เพื่อเพื่อสิ่งเอาขี้ออกง่ายนะครับ
อ๋อเพื่อง่ายต่อการจัดการเอาขี้เอาหยังออกง่าย
ครับ
นะครับตัวนี้เพิ่นเฮ็ดสองอ่าเป็นแบบ อ่าพื้นดินน้ำเนาะ
ครับผม
พื้นดินนี่คือ ให้ พวกเหี่ยวพวกหยังระบายออกได้ดีจังซี่บ่พ่อ
แมนครับ มันสิบ่ชื้นยามฝนนะครับ
นะครับ อ๋อสิบ่ชื้นน้ำฝนนะครับ
ครับผม
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับโคโรงเรือนราคา สี่หมื่น บาทนะครับของอ่าคอกพ่อ อ่าคอกนี่ซื้อฟาร์มบ้างได้เกาะพ่อ
เสริมพ่นครับเสริมพ่นฟาร์มครับ
เสลิมเสลิมพลฟาร์มนะครับนี่ก็คือโครงสร้างด้านบนนะครับเป็นอ่าโครงสร้างเหล็กนะครับ อ่าแล้วก็มุงด้วย สันไทยบ่พ่อ
แมนครับเป็นชีตครับ
มุงด้วย มุงมุงด้วยสันไทยนะ
สันไทยอ่ะ
นะครับแล้วก็เสาคือเป็นเสาเหล็กนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็จะเป็นอ่า ขอกกันนะครับขอกกันนี่เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ประมาณ สี่ช่องบ่พอ
แมนครับ
สี่ช่องนะครับรางอาหารก็เฮ็ดง่ายๆเนาะรางอาหารเนาะ
แมนครับแล้วอาหารก็เป็นไอ้
เป็นถังสองร้อยลิตร
ถังถังร้อยลิตรครับมาพาครึ่งอะครับมาพาครึ่งก็
อืม
เอา ใส่กันก็ได้เลยอะครับ
เอาใส่กันได้เลยนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ ก็รู้สึกว่ากับมันคงถาวรดีเนาะ
แม่นครับ
นะครับตัวนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดอย่างดีนะครับเลี้ยงงัว เลือดร้อยแล้วก็เลือดผสมนะครับ มีทั้งเบิดสามตัวนะครับเลือดร้อยเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแม่ใหญ่ๆทั้งผุนนะครับ
ไอ้ แม่นี่ก็มันเป็น แม่โบดนะครับเป็นแม่ลูกคอก
อ๋อครับ
แต่ หึงอะไรครับ
ครับ ก็โครงสร้างก็ดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับสร้างก็ดีอยู่
ครับต้น ครับตอนนี้ท้องเป็นจังไหนนอว่างหรือว่าสมแล้วครับ
ตอนนี้ท้องอยู่ประมาณสามเดือนนะครับตอนนี้
ท้องได้สามเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้
แม่นครับ ประมาณท้องได้สามเดือน
โครงสร้างดีนะครับเป็นอ่าลูกกระทบบามันฮินดูนะครับหรือว่าบราซิลนะครับ
แม่นครับ
ครับตัวนี้นากะหวานแน่นะครับตัวนี้เพิ่นว่าท้องไป สามเดือนนะครับเอาผสมพอหยังก็พ่อ
ท้องสามเดือน ผสม กาเลตบ่แม่นบ่ครับแม่นกาเลตบ่เนาะ แม่นบ่ในใบมันกาเลตแหละครับ
อ๋อผสมพอเลือดลอยไว้เพิ่นว่า
ผสมกาเลตมา แม่นครับ
ครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่าจังไดก็
ก็ เพิ่นว่าขันตกออกมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิจดเป็น เอฟ หนึ่งแล้วครับตัวนี้
อ๋อขันจดออกมาขันเป็นตัวขันเป็นตัวเมียเพิ่นสิจด
คันคันคันเป็นตัวเมียนะครับ
เอฟ หนึ่ง นะครับ
แม่นครับคันเป็นตัวเมีย
เพิ่นคาดหวังไว้ว่าแบบนั้นนะครับ
ครับผม
อ่าครับพ่อในการเลี้ยงงัวเฮานี่มีรายได้แบบใดครับมีรายได้ดีบ่
กะดีอยู่ครับตะกี้แตะกอนก็เลี้ยงเป็นงัวธรรมดาเนาะครับงัวธรรมดามันก็
ครับ
ตกปีหนึงก็ แปดเก้าหมื่นอยู่ครับรายได้
โอ้ บ่แม่นธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าขายเทื่อละคูจั่งซี้นะสมัยเลี้ยงงัว พื้นบ้านนะครับ
ครับ
แต่แต่แต่บ่ทันมีเลือดร้อยเข้ามา
อืม
ก็พอได้ใส่น้ำตัวนั้นละ
ครับ
ครับ วันนี้ก็ต้อง
อ่ะ ครับ บัดนี้ในการไม่ให้เลือดร้อยนี่พ่อมีเป้าหมายแบบใดแน่นอ
ก็ ก็ คิดว่ามัน สิพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันก็เต็มแล้วตัวนี้บานนี้ก็สิเอา
อืม
พัฒนาขึ้นนะมันยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเลือดลอย
อ๋อพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็คิดว่าอ่าสิพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็รายได้ก็คงสิดีขึ้นกว่าเก่า
ครับผม ครับผม แม่นครับรายได้ก็คือสิขึ้นกว่า
นะ
แต่กี้อะนะครับขึ้นกว่าตั้งแต่สมัยเลี้ยงงัวไอ้
อ๋อ
ธรรมดาอยู่แต่กี้อะนะครับ
อืมครับอ่าคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีความสนใจนี่พ่อจะแนะนำจั่งใดกับคนมือใหม่นี่นะครับ
ก็ ก็มี ก็บ่ยังมีหยังหลายครับก็อยากให้มีแปลงงานไว้ก่อนนะครับมันจะค่อยง่ายนะครับคันสิเลี้ยง
อืม
มีพื้นที่แน่ก็เลี้ยงปลูกไว้ก็บ่หลายบ่ต้องหลายปานใดก็ดอกครับแปลงหญ้า
ครับ
นิดหน่อยมันก็ได้แล้ว คือผมมันก็มีอยู่ก็ก็บ่หลายส่ำนี้ก็คุ้มได้อะนะครับคันสิมือใหม่คันอยากเลี้ยงนะครับ
ครับ เอา ครับมือใหม่อยากเลี้ยงเนาะขาดบ่ได้อีหลีก็เป็นแปลงหญ้า
ครับ แม่นครับแปลงหญ้าสดนะครับ
ครับ แปลงหญ้าสดนะครับเอาของเฮานี่เฮาปลูกไว้หลายปานใดเนาะ
ก็ประมาณเกือบไร่พุ่นละครับ
ประมาณจักไร่หนึ่งนี่กำลังดีเนาะ
ครับผมเกือบไร่
ประมาณจักจักไร่หนึ่งนะครับ อันครับพ่ออันเลี้ยงเป็ดนำบ่ครับเนี่ย
แม่นครับมีเป็ด มีเป็ดนำครับ
เป็ดหยังก่อนนี่เขาเอิ้นเป็ดหยังก่อนครับ
ไอ้เป็ดบาบารี่ครับบาบารี่ผสม
บาบารี่ผสมนะครับ
แม่นครับผสมพันธุ์พื้นบ้านเฮานำแน่
อ๋อผสมพันธุ์พื้นบ้านเฮานำแน่ครับเลี้ยงเป็นจังไดก่อนนี่เลี้ยงเป็น
ครับ เลี้ยงเป็นรายได้เสริมนะครับ
อืม
จากการเลี้ยงงัวแล้วเวลามันว่างก็เลยเอามา เป็ดมาเลี้ยงนำครับ
ครับ
เพราะว่า
อ๋อครับเลี้ยงเลี้ยงยากบ่ครับพ่อ
บ่บ่ยากครับเลี้ยงเป็ด
ครับ รายได้เสริมแบบใดนอแบบเขามาขายมาซื้อมื้อละโตสองโตจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับ ถ้าเกิดเขามาหลายกันสิก็สมมุติว่าทั้งไอ้ ทั้งร้านอาหารเขามาก็ก็ขายให้เขาอยู่ครับพวกร้านอาหารเขามีร้านอาหารมามารับซื้อนำครับพวกร้านอาหารลาบเป็ดนะครับ
อืม ครับ
อ่า
ก็ก็ขายง่ายอยู่
แม่นครับ
ขายง่ายง่ายอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องตกตกเฉลี่ยกิโลละจักบาทนะครับพ่อ
ไอ้ขายเพิ่นโลละเก้าสิบครับ
โลละเก้าสิบบาทนะครับอ่ะเลี้ยงโดนบ่ตั้งแต่ขายนี่ครับนี่
ครับ ก็สี่เดือนนะครับ
สี่เดือนได้ขายเทื่อหนึ่ง
แม่นครับสามเดือนสี่เดือนก็ได้ขายครับคนเลี้ยงหัวอาหารแหน่มันก็ได้ขายไวครับ
นะ สามเดือน อืมเป็นจังไดรายได้เป็นกอบเป็นกำบ่ตกเป็นเดือนละจักบาทคิดว่า
โอ้เดือนหนึ่งก็ตก สี่ห้าพันอยู่ครับ
โอ้บ่แม่นธรรมดานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยงเป็ดซื่อๆนะครับรายได้เสริมเดือนละสี่ห้าพันนะครับเพิ่นว่าเลี้ยงกะอาหารการกินก็บ่ยากเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเป็นรายได้เสริมครับ แม่นครับ
ก็ขังไว้อยู่ซ้ำนี่นี่
ก็อยู่ส่ำนี้แหละครับพื้นที่ก็บ่หลายหรอกครับ
อืม รายได้บ่แม่นธรรมดานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยงเป็ดบาร์เบอรี่นะครับรายได้ อ่าเป็นอาชีพเสริมเพิ่นเดือนละ สี่ถึงห้าพัน เพิ่นว่านะครับสี่เดือนได้ขายนะครับ
ครับ
คันพ่อแม่พี่น้องอยากได้อยากหยังนี่มีมีแบ่งบ่ครับนี่
กะแบ่งขายเรื่อยๆครับ
แบ่งขายเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดนำเพิ่นได้
ครับ
นะครับเพื่ออยากได้ไปเฮ็ดแนวนะครับอยู่โซนสีเกตอุบลเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับ แม่นครับ
คันไกลกว่านี้ก็คือสิบ่แม่นเนาะว่าไปไปว่ามันไกลโพด
ครับ
ย่านเอาไปบ่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คืออีกอาชีพหนึ่งเสริมของคุณพ่อสมานนะครับ คือการเลี้ยงเป็ดบาร์บารี่นะครับ จากที่ได้ชมคลิปไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าคุณพ่อสมานนะครับเพิ่นก็เริ่มเลี้ยงงัวนะครับ จากงัวพื้นบ้านนะครับ แล้วก็พัฒนาโดยการแนะนำจากลูกชายเพิ่นนะครับ ว่าให้มาเฮ็ดเลือดร้อยดีกว่านะครับ เพราะว่างัวตัวหนึ่งก็คือเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอ่ารายได้สิสูงกว่าเกือบเท่าโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการเลี้ยงเป็ดบาร์บารี่นะครับเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้เดือนละ สี่ถึงห้าพันเพิ่นว่านะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับก็มาได้ตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
แผลยังบ่ทันหายอยู่แผลที่เขาตีกามานะ ไม่ใช่เตือ บ่หลาย
ฟาร์มอยู่เด้อว่าซั่น
แม่นบ่จัก
ชื่อเพิ่นเสนอคน
แม่นครับ เฉลิมพลแม่นที่ดอกนี่เฉลิมพลฟาร์มคือเพิ่น อุตส่าห์เบิ่ง
ก็เออก็เว้าคือเขาเว้านี่แหละครับ ผมก็ตอบบ่เลือนผมก็ถามบ่เลือนกันออกจากคลิปดอก
จะว่าก็ซ่อม
อ่าเพิ่นว่า
อยู่อันนั้นเนาะเจ้าอิหยังก็องค์อาจฟาร์ม
โอ้ยอันนั้นฟาร์มใหญ่เขาดอก ก็บ่ได้คือกันเท่านั้น